ส่วนที่จังหวัดนครพนมครับมีการประกอบพิธีนะครับในการรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่ศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมรวมจำนวน130แห่ง โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำไปจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่โรงเรียนสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับพื้นฐานและกศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆนำนะครับเพื่อให้หน่วยงานได้มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไว้เคารพสักการะและเป็นเครื่องเตือนใจถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ แสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทางนี้กระทรวงมหาดไทยครับโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติอันประกอบไปด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านานโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นเสาหลักในการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยเป็นบ่อเกิดของความรักความสามัคคีนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นจากภัยคุกคามทุกรูปแบบรวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในทุกภูมิภาคส่งผลให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติและเป็นรากฐานให้ประเทศชาติที่มีความมั่นคงสืบเนื่องมาจนฮอดสู่มื้อนี้ โดยได้จัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้กับสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนเพื่อได้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพจำนวน 100,000 แผ่น เพื่อมอบให้แก่จังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ